วันนี้ภรรยาหลวงคนหนึ่งเดินเข้าไปในงานแต่งของสามีตัวเอง และสิ่งที่เธอถือมาทำให้แขกทั้งงานถึงกับลุกพรวด เสียงดนตรีหยุด บ่าวสาวหน้าถอดสี และไม่มีใครเดาได้เลย ว่าเธอตั้งใจมาทำอะไร ภรรยาหลวงก้าวลงจากรถ อากาศร้อนอบอ้าวปะทะหน้า เสียงดนตรีงานแต่งดังคลอจากในฮอลล์ เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นดอกกุหลาบประดับซุ้มลอยแตะปลายจมูก สายตาของแขกหลายคนหันมามอง บางคนกระซิบ บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นแอบถ่าย ชุดไทยสีทองของเธอสะท้อนแสงไฟระยิบ ทุกย่างก้าวหนักเหมือนเดินทับความทรงจำ เมื่อเธอเดินตรงเข้าไปในงาน เสียงหัวเราะเบาๆของเมียน้อยดังลอยมา เจ้าบ่าวหันไปยิ้ม มือของเขายังกุมมือเจ้าสาวใหม่แน่น ภรรยาหลวงมองภาพนั้นแวบเดียว ก่อนจะยกสิ่งที่ถืออยู่ขึ้นระดับอก มันเป็นกล่องไม้สีเข้ม เก่าแต่ขัดจนเงา ทุกคนเริ่มซุบซิบ แสงไฟเหนือศีรษะสั่นเล็กน้อยราวกับรับรู้บรรยากาศตึงเครียด ภรรยาหลวงเดินฝ่าโต๊ะแขก เสียงปลายรองเท้ากระทบพื้นดังชัดในความเงียบที่ก่อตัว เธอหยุดตรงหน้าเวที กลิ่นเทียนหอมจากโต๊ะประธานลอยมาแตะผิวแก้ม มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่ดวงตานิ่งเฉียบ เจ้าบ่าวหน้าถอดสี เมียน้อยกลืนน้ำลายดังจนได้ยิน ภรรยาหลวงยื่นกล่องไม้ไปข้างหน้า ทุกสายตาจับจ้อง ไฟเวทีสะท้อนผิวไม้นั้นจนดูเข้มขึ้น บรรยากาศเย็นวาบ เหมือนลมจากประตูที่ไม่มีใครเปิดพัดผ่านแผ่นหลังของแขกทั้งงาน เธอค่อยๆเปิดฝากล่อง เสียงบานพับเสียดสีนุ่มต่ำ ภายในมีผ้าขาวพับอย่างประณีต แสงไฟสาดกระทบผิวผ้าจนดูแปลกตา ภรรยาหลวงใช้นิ้วแตะขอบผ้าเบาๆ ใบหน้าของเจ้าบ่าวซีดลง แขกบางคนยกมือปิดปาก เสียงดนตรีหยุดลงเองโดยไม่มีใครสั่ง ภรรยาหลวงค่อยๆคลี่ผ้าขาวออกจากกัน และตอนนั้นเอง เธอเผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน เป็นวัตถุสีดำเข้ม มันวาวราวกับเพิ่งถูกขัด รูปร่างเรียวยาว มีสลักชื่อเจ้าบ่าวอยู่ตรงฐาน ตัวหนังสือจมหายไปครึ่งหนึ่งเหมือนถูกขูดด้วยแรงโทสะ เสียงหายใจของแขกทั้งงานดังขึ้นพร้อมกัน เมียน้อยมองวัตถุนั้นอย่างงงงัน เจ้าบ่าวถอยหลังหนึ่งก้าว มือที่กุมไมโครโฟนสั่นจนแทบหลุด ภรรยาหลวงเงยหน้าช้าๆ แววตาไม่โกรธ ไม่ร้องไห้ แต่สงบนิ่งจนชวนขนลุก เธอขยับนิ้วลูบสลักชื่อบนวัตถุอย่างแผ่วเบา เหมือนกำลังย้ำเตือนบางอย่าง เธอเอียงหน้าเล็กน้อย ปลายผมยาวสีนิลไหลลงมาพาดบ่า กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยออกมาในอากาศ กลิ่นนั้นสั่นสะเทือนความทรงจำของเจ้าบ่าวทันที เขาจำได้ กลิ่นเดียวกับวันที่เขาเริ่มโกหก แขกคนหนึ่งสะดุ้งเมื่อแสงไฟส่องผ่านวัตถุนั้น ทำให้เห็นร่องรอยไม่เล็กๆบริเวณปลาย เหมือนผ่านความร้อนจัด เหมือนเคยถูกกดลงบนอะไรบางอย่าง เจ้าบ่าวรีบเบี่ยงสายตา ขากรรไกรเกร็งจนเห็นเส้นเลือด ภรรยาหลวงยืนนิ่ง ปลายนิ้วแตะวัตถุ เหมือนกำลังถามว่าเขาจำมันได้หรือไม่ ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดจากปากเธอ แต่ความเงียบกลับดังยิ่งกว่าเสียงตะโกน เมียน้อยกลืนน้ำลาย เหงื่อเม็ดเล็กผุดบนหน้าผาก มือของเธอขยับไปหาชายชุดวิวาห์อย่างลนลาน แต่เขาไม่จับตอบ เขายืนแข็งเหมือนรูปปั้น ภรรยาหลวงปิดฝากล่อง เสียงดังแกรกทำเอาแขกหลายคนสะดุ้ง เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นอาหารจากโต๊ะบุฟเฟ่ลอยมาเจือปนกับความตึงเครียด บรรยากาศหนักอึ้งจนเหมือนอากาศหยุดไหล เธอหมุนกล่องกลับมาถือไว้แนบลำตัว สายตากวาดไปทั่วฮอลล์ มองใบหน้าที่กำลังรอคำอธิบาย มองความกลัวที่กำลังเริ่มเติบโตในดวงตาเจ้าบ่าว แล้วเธอก้าวขึ้นบันไดเวที เสียงรองเท้ากระทบขั้นเหล็กดังคมชัด เหมือนทุกเสียงในงานถูกดูดหายไป เหลือเพียงเสียงก้าวเดินของเธอเท่านั้น เธอหยุดตรงกลางเวที ไฟสปอตไลท์จับที่เธอคนเดียว เธอถือกล่องไม้ด้วยสองมือ หันหน้าเข้าหาแขกทั้งหมด ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดผ่าน ทำชายผ้าชุดทองของเธอสะบัดเบาๆ เจ้าบ่าวรีบก้าวขึ้นเวทีตาม แต่เขาชะงักทันทีเมื่อภรรยาหลวงยกกล่องขึ้น ราวกับกำลังจะเปิดมันอีกครั้ง เสียงแขกฮือฮา เมียน้อยยกมือขึ้นปิดปาก เด็กเสิร์ฟทำแก้วตกแตกดังลั่นด้านหลังฮอลล์ ภรรยาหลวงค่อยๆหมุนตัว สายตาจ้องลึกไปยังหน้าเจ้าบ่าว เหมือนกำลังจะพูดคำหนึ่ง คำที่ทุกคนรอฟัง คำที่ไม่มีใครคาดเดาได้ เธอขยับริมฝีปาก และในวินาทีนั้นเอง เสียงประตูท้ายฮอลล์ถูกผลักเปิดแรง ทำให้ทุกคนหันขวับไปมองพร้อมกัน ชายชุดสีเข้มก้าวเข้ามา ในมือเขามีซองเอกสารหนา ใบหน้าของเขาเรียบเฉย ดวงตาคมกริบ สายตานั้นไม่ได้มองใครอื่นนอกจากภรรยาหลวง เธอยืนนิ่ง ไม่ตกใจ ไม่ประหลาดใจ เหมือนกำลังรอเขาอยู่แล้ว เขาเดินตรงเข้ามาที่เวที เสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นดังหนัก ทุกก้าวทำให้บรรยากาศตึงขึ้นเรื่อยๆ เจ้าบ่าวถอยหลังอีกก้าว มือกำชายเสื้อสูทแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด ชายคนนั้นหยุดข้างภรรยาหลวง สายตาเขามองกล่องไม้ในมือเธอ ก่อนจะเหลือบไปมองเจ้าบ่าว ดวงตาของเขาวาววับ เหมือนรู้ดีว่าสิ่งที่อยู่ในกล่องคืออะไร ภรรยาหลวงค่อยๆยื่นกล่องให้ชายคนนั้น แขกในงานกลั้นหายใจ เมียน้อยตัวแข็งทื่อ เจ้าบ่าวเหมือนกำลังจะทรุดลงกับพื้น และตอนแรกที่เขารับกล่องไป รอยยิ้มบางอย่างปรากฏที่ริมฝีปากเขา รอยยิ้มที่ทำให้หลายคนรู้สึกเหมือนอากาศในฮอลล์เย็นลงในทันที ชายคนนั้นเปิดฝากล่อง ช้า นิ่ง มั่นคง แล้วเขาหันกล่องออกไปทางเจ้าบ่าว เผยให้เห็นวัตถุด้านในอย่างชัดเจนที่สุด และก่อนที่เจ้าบ่าวจะเอ่ยเสียงออกมา ภรรยาหลวงก้าวเข้าหาเขา ยืนใกล้จนเขาต้องเงยหน้ามองเธอ เธอเอ่ยประโยคหนึ่ง ชัด คม และทำให้ทั้งงานเงียบกริบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น นี่คือสิ่งที่เธอทิ้งไว้ให้ฉันดูต่างหน้าในคืนสุดท้ายที่เธออยู่บ้าน เสียงของภรรยาหลวงนุ่ม แต่แฝงแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้เจ้าบ่าวหน้าเสีย เขาพยายามอ้าปาก แต่ไม่มีเสียงใดออกมา ชายชุดสีเข้มยกวัตถุในกล่องขึ้น แสงไฟฉายจับให้เห็นรอยไหม้และรอยขีดลึกชัดเจน แขกหลายคนเบือนหน้าหนีด้วยความตกใจ บางคนยกมือขึ้นแตะอก ไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรกับความเงียบอันวุ่นวายนี้ เจ้าบ่าวก้าวถอย ส้นรองเท้ากระแทกขอบเวที เสียงดังชัดเจน ดังกว่าดนตรีที่หยุดไปนานแล้ว เขาเหงื่อแตกจนไหลตามขมับ ดวงตากลอกไปมา เหมือนหาทางหนีแต่ไม่มีทางให้วิ่ง ภรรยาหลวงยังยืนตรง สายตาของเธอไม่ไหวเอน ทุกคำที่เธอพูดเหมือนกรีดลงบนผนังใจเจ้าบ่าว เธอเอียงหน้าเล็กน้อย ผมยาวปลิวจากแรงลมเครื่องปรับอากาศ เธอมองเขาอย่างคนที่รู้ความจริงทั้งหมด เธอเคยสัญญา เสียงของเธอชัด ราบเรียบ แต่หนักจนเมียน้อยสะดุ้ง เธอเผลอจับมือกระโปรงแน่น สีหน้าซีดลงเหมือนเลือดหายไปจากใบหน้า ชายชุดสีเข้มกางซองเอกสารในมือ ภายในเป็นรูปถ่ายจำนวนมาก รูปถ่ายวางซ้อนกันแน่นจนงอ เขาหยิบรูปหนึ่งขึ้น ยกขึ้นให้เจ้าบ่าวดู เจ้าบ่าวส่ายหน้า ถอยอีกก้าว หลังแทบจะชนผนังด้านหลังเวที ลมหายใจหอบ เสียงเหมือนลมกระทบกระจกแตก แขกหลายคนยืนขึ้น บางคนขยับเข้ามาใกล้เวที อยากเห็นชัดขึ้นว่ากำลังเกิดอะไร ความอยากรู้อยากเห็นจางปนความตกใจ บรรยากาศเหมือนคลุมด้วยหมอกเย็นขุ่น ชายชุดสีเข้มหยิบภาพถ่ายใบต่อไป ใบหน้าภรรยาหลวงในภาพซีด ดวงตาไร้ประกาย เป็นภาพที่ถ่ายในคืนหนึ่ง คืนที่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าบ่าวกัดฟัน เสียงดังกรอบแกรบ เขายกมือปิดหน้า เหมือนรับไม่ไหว หัวไหล่สั่น ทำให้ชุดสูทดูคับแน่น เมียน้อยก้าวขึ้นหน้าเหมือนจะช่วย แต่ภรรยาหลวงหันมามองเธอ เพียงชั่ววินาทีเมียน้อยก็หยุด ราวกับเจอผนังล่องหนขวางอยู่ สายตานั้นไม่ใช่โทสะ แต่มันคือความรู้สึกที่ลึกเกินคำอธิบาย ภรรยาหลวงเอ่ยต่อ ชา ชัด ทุกคำแนบด้วยลมหายใจที่เย็นเยียบ ฉันเตือนเขาแล้ว เสียงกระซิบจากแขกดังขึ้นเป็นระลอก บางคนถามว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนเริ่มถอยหลังเพราะรู้สึกไม่ปลอดภัย ดนตรีที่ควรสร้างความสุขกลับกลายเป็นเสียงเงียบหนักอึ้งค้างกลางอากาศ ชายชุดสีเข้มวางกล่องไม้ลงบนโต๊ะข้างเวที เสียงไม้กระทบโต๊ะดังสะเทือนห้องทั้งห้อง เขาเปิดภาพถ่ายแผ่นสุดท้าย แผ่นที่เขาอาจตั้งใจเก็บไว้เป็นปิดท้าย แผ่นที่เจ้าบ่าวเห็นแล้วทรุดนั่ง เขาปิดหน้า ไหล่ตก เหมือนทั้งร่างไร้เรี่ยวแรง ภรรยาหลวงมองภาพนั้น มุมปากเธอกระตุกเล็กน้อย ไม่ใช่รอยยิ้ม แต่เป็นบางอย่างที่ยากจะนิยาม เธอเดินเข้าไปใกล้เจ้าบ่าว เงาของเธอทาบลงบนเขา เหมือนทาบทักษิณาวัตรลงบนคนที่กำลังสารภาพบาป และเธอพูดประโยคต่อมา เบา แต่คม จนแขกทั้งงานเหมือนถูกตรึงให้ฟัง นี่คือสิ่งที่เธอทำกับหัวใจฉัน ชายชุดสีเข้มหันไปมองเธอ ก่อนจะดึงบางอย่างออกมาจากกล่องไม้ แขกหลายคนเผลอร้องเบาๆ เพราะสิ่งนั้นดูไม่ควรปรากฏในงานแต่งใดๆทั้งสิ้น เขายกมันขึ้น ชา มั่นคง ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย และไม่มีใครในงานพร้อมรับมันเลยแม้แต่คนเดียว มันคือกุญแจเหล็กขนาดเล็ก มีคราบไม่เกาะบางส่วน เงาสะท้อนบนผิวเหล็กบิดเบี้ยวราวกับเคยผ่านความร้อนจนเปลี่ยนรูป ชายชุดสีเข้มยกมันขึ้นให้ทุกคนเห็น เสียงลมหายใจของแขกทั้งงานดังปะปนกัน ไม่มีใครคาดคิดว่าสิ่งนี้จะเกี่ยวข้องกับงานแต่ง ภรรยาหลวงขยับกายเข้ามาใกล้ แสงไฟจับใบหน้าของเธอจนเห็นประกายตาชัด เธอยกมือแตะกุญแจเบาๆ นิ้วของเธอไล้ตามขอบเหล็ก เหมือนกำลังระลึกถึงคืนที่กุญแจออกนี้เปลี่ยนทุกสิ่ง เจ้าบ่าวขยับตัว เสียงสูดเสียดสีกันเบาๆ เขาเงยหน้ามองกุญแจ ดวงตาแดงก่ำ ไม่รู้จากความเครียดหรือความหวาดกลัว เขาเอื้อมมือออกไป แต่ชะงักกลางอากาศ เหมือนปลายกุญแจร้อนจนเตือนความผิดที่เขาพยายามลืม เมียน้อยยืนตัวเกร็ง มือเธอจับชายกระโปรงแน่นจนผ้ายับ สายตาจับจ้องกุญแจ เหมือนไม่เคยเห็นมันมาก่อน แต่ความหวาดระแวงในดวงตาเจ้าบ่าวบอกว่าเขาเห็นมันทุกคืนในฝัน ชายชุดสีเข้มหยิบซองเอกสารอีกซอง ซองนี้เล็กกว่า ขอบซองไม่เกรียม เหมือนเคยอยู่ใกล้กองไฟ เขาเปิดมัน ชา นิ่ง ระมัดระวังเหมือนภายในคือความลับที่ไม่อาจย้อนคืน ข้างในเป็นกระดาษแผ่นหนึ่ง สีเหลืองหม่น มีร่องรอยน้ำตาแห้งติดอยู่ ลายมือบนกระดาษคือของผู้หญิง ตัวหนังสือสั่น เหมือนเขียนในคืนที่หัวใจแตกละเอียด ภรรยาหลวงหลับตาสั้นๆ ลมหายใจของเธอหนักขึ้นนิดเดียว แต่ไม่มีใครพลาดท่าทีนี้ แม้เธอจะสงบนิ่ง แต่ความเจ็บที่ซ่อนอยู่ทำให้หลายคนรู้สึกหนาวขึ้น ชายชุดสีเข้มส่งกระดาษให้เธอ เธอรับมา ชูขึ้นสูง อ่านออกมาทีละคำ ด้วยเสียงที่คมชัดจนฮอลทั้งห้องเงียบสนิท คืนที่เธอหายไป ฉันนั่งรอ ถือกุญแจดอกนี้ไว้ หวังว่าเธอจะกลับมาเปิดประตูบ้าน เพราะมันคือบ้านของเรา เสียงอ่านทำให้เจ้าบ่าวยกมือปิดหน้า เขาสั่นหนัก เข่าแทบทรุด ทุกถ้อยคำเหมือนตะปูตอกลงบนอกเขา ภรรยาหลวงอ่านต่อ แต่เธอไม่มา เธอเลือกไปที่อื่น กับคนอื่น และทิ้งฉันไว้กับกุญแจดอกนี้ เพื่อบอกว่าเธอไม่ต้องการมันอีกต่อไป เมียน้อยกัดริมฝีปาก ดวงตาหวาดหวั่น เธอมองเจ้าบ่าว รอคำอธิบาย แต่เขาไม่กล้ามองตอบ ภรรยาหลวงพับกระดาษ วางลงในกล่องไม้ เสียงกระดาษแตะพื้นกล่องเบาแต่ชัด เหมือนเสียงปิดประตูครั้งสุดท้าย เธอก้าวเข้าไปใกล้เจ้าบ่าว จนเห็นเหงื่อที่ไหลตามขมับเขา เธอพูดช้า ชัด ให้เขาได้ยินเพียงคนเดียว แต่คนทั้งงานสัมผัสแรงสะเทือนได้ และวันนี้ เธอจะแต่งงานใหม่ ต่อหน้ากุญแจดอกเดิม ชายชุดสีเข้มยื่นกุญแจไปทางเจ้าบ่าว เขาไม่กล้ารับ มือสั่นจนเห็นเส้นเลือด แขกหลายคนอ้าปากค้าง บางคนเอามือทาบอก หลายคนรู้สึกเหมือนอากาศยิ่งบางลงเรื่อยๆ ภรรยาหลวงถอยหลังหนึ่งก้าว ปล่อยให้ความจริงขยายกลางเวที ดวงตาเธอสบกับของชายชุดสีเข้ม เหมือนรู้กันว่าต้องทำอะไรต่อ ชายคนนั้นเปิดกล่องไม้ หยิบสิ่งสุดท้ายออกมา สิ่งที่ทำให้เสียงกรีดร้องเบาๆดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้อง และทำให้เจ้าบ่าวเหมือนลมหายใจขาดห่วง มันคือพวงกุญแจโลหะ เสียรูป รอยไม่จับทั่ว และมีป้ายเหล็กเล็กๆแขวนอยู่ ป้ายที่สลักตัวอักษรเพียงคำเดียว คำที่ทำให้เจ้าบ่าวทรุดลงคุกเข่าในที่สุด คำที่สลักบนป้ายคือคำว่ากลับบ้าน เสียงลมหายใจของคนทั้งงานสะดุด เหมือนคำเดียวนี้กรีดผ่านอากาศ คม หนัก และเต็มไปด้วยความหมายที่ไม่มีใครอยากได้ยิน เจ้าบ่าวก้มหน้า มือกำผ้ากางเกงแน่นจนเนื้อขาวซีด เสียงหอบของเขาดังต่อเนื่อง เหงื่อหยดลงบนพื้นเวที เป็นจุดวงกลมที่ขยายช้าๆ ภรรยาหลวงก้าวลงจากเวที ทุกสายตาติดตามเธอ ชุดสีทองสะท้อนแสงไฟเหมือนเปลวไฟอ่อนๆ เธอเดินผ่านมาใกล้เจ้าบ่าว แต่ไม่มองเขาเลยแม้แต่นิดเดียว เมียน้อยก้าวเข้าหาเจ้าบ่าว มือสั่นจนเห็นชัด เธอพยายามจะประคองเขา แต่เจ้าบ่าวสะบัดแขนออกอย่างลุกลี้ลุกลน ท่าทางนั้นทำให้เมียน้อยชะงัก เหมือนโดนตบกลางใจ ชายชุดสีเข้มยืนอยู่บนเวที มองพวงกุญแจในมือ เขาหงายป้ายเหล็กให้แขกทั้งงานเห็น ป้ายสะท้อนแสงจนเหมือนมีประกายสั่นวูบ นี่คือสิ่งที่เธอทิ้งไว้ในคืนที่เธอไม่กลับบ้าน เสียงของชายชุดสีเข้มนิ่ง เย็น แต่เต็มไปด้วยการตัดสิน เจ้าบ่าวเงยหน้าขึ้นมอง ดวงตาแดงจนเส้นเลือดปูด เขาส่ายหน้า ส่ายจนเหมือนจะหลุดจากบ่า แต่ไม่มีถ้อยคำใดออกมา มีเพียงเสียงลมหายใจสั่นที่จับไม่ได้ว่าเกิดจากเสียใจหรือกลัว แขกหลายคนเริ่มซุบซิบ ท่าทางไม่ใช่แค่ตกใจ แต่เหมือนเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่าง อากาศแน่นจนหายใจยาก ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศเหมือนแทรกเข้ากระดูก ภรรยาหลวงหยุดเดิน เธอยืนกลางฮอลล์ ไฟสปอตไลท์บางดวงสะท้อนผิวแก้มของเธอ ทำให้เห็นสีหน้าชัด ไม่ใช่คนโกรธ ไม่ใช่คนเศร้า แต่เป็นคนที่รู้ว่าตนเองผ่านคืนเลวร้ายที่สุดมาแล้ว เธอหันกลับไปมองเจ้าบ่าวช้าๆ แค่หันกลับ ก็ทำให้เขาสะดุ้งราวกับถูกดึงด้วยแรงที่มองไม่เห็น ชายชุดสีเข้มก้าวลงจากเวที เดินไปยืนข้างเธอ เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังก้อง เจ้าบ่าวมองภาพนั้นด้วยแววตาเต็มไปด้วยคำถาม แต่ไม่มีคำตอบใดจะช่วยเขาได้ในตอนนี้ ภรรยาหลวงเอ่ยขึ้น เสียงไม่ดัง แต่ก้องในฮอลล์เหมือนสะท้อนจากผนังทุกด้าน เธอเคยบอกว่า ถ้าฉันยังเก็บพวงกุญแจนี้ไว้ เธอจะไม่มีวันไปจากฉัน เมียน้อยหันไปทางเจ้าบ่าวทันที สายตาเธอสั่น ปากสั่น เหมือนไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน เหมือนเพิ่งรู้ว่าคำสัญญาที่เธอคิดว่าเป็นของเธอ จริงๆ แล้วไม่เคยเป็นของเธอเลย ภรรยาหลวงยกพวงกุญแจจากมือชายชุดสีเข้ม เธอกำมันไว้ในมือ แสงไฟสะท้อนผ่านซอกนิ้ว เหมือนเป็นประกายสุดท้ายของความทรงจำอันยาวนาน เจ้าบ่าวยกมือขึ้น เอื้อมหาเธอ แต่แตะได้เพียงอากาศ เหมือนพยายามดึงเงา เขาเอ่ยเสียงเบา แทบไม่มีแรง อย่าทิ้งมัน ภรรยาหลวงหันหน้าไปทางเขา ดวงตาคู่นั้นนิ่งจนรับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลง เธอเปิดมือ เผยให้เห็นพวงกุญแจอีกครั้ง เสียงโลหะกระทบกันเบาๆ ก่อนเธอปล่อยมันร่วงลงบนพื้นฮอลล์ เสียงกระแทกดังชัด ก้อง และทำเอาแขกทั้งห้องสะดุ้งพร้อมกัน พวงกุญแจกลิ้งถลายบนพื้น และหยุดตรงปลายรองเท้าเจ้าบ่าวพอดี เขามองมัน เหมือนมองจุดจบของตัวเอง ร่างกายไร้เรี่ยวแรง เขานั่งลง หยิบมันขึ้นมาด้วยมือที่สั่นจนควบคุมไม่ได้ ภรรยาหลวงหมุนตัวกลับ ไม่หันไปมองอีก ชายชุดสีเข้มเดินเคียงข้างเธอ แสงไฟตามร่างทั้งคู่ในขณะที่พวกเขาเดินไปที่ประตูทางออก เสียงฝีเท้าดังสม่ำเสมอ หนัก มั่นคง ต่างจากเจ้าบ่าวที่ทรุดอยู่อย่างคนหมดที่พึ่ง เธอก้าวไปถึงประตู ผลักออก ลมจากด้านนอกพัดเข้ามา หอบกลิ่นฝนจางๆ กลิ่นที่เย็นกว่าภายในฮอลล์หลายเท่า แต่ก่อนที่เธอจะก้าวออกไป เสียงหนึ่งดังไล่หลังเธอมา เสียงแตกพร่าของเจ้าบ่าว เต็มไปด้วยความแตกสลาย ฉันขอโทษ เธอหยุด19ฮอลล์ทั้งห้องเงียบกริบ ทุกคนรอว่าหญิงคนนั้นจะตอบว่าอะไร ภรรยาหลวงไม่หันกลับ ไม่เงยหน้า เพียงยกมือแตะประตู ลมหายใจนิ่งราวกับคิดมานานแล้วว่าจะพูดอะไร และต่อจากนั้น เสียงของเธอก็ดังออกมา ชัด เรียบ แต่ทำให้ทั้งงานรู้สึกเหมือนพื้นสั่นใต้เท้า เสียงในงานเงียบสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจที่สั่นของแขกบางคน ภรรยาหลวงยืนกลางทางเดิน ในมือของเธอไม่ใช่มีด ไม่ใช่หลักฐาน ไม่ใช่รูปถ่ายที่ใครคาดคิด แต่เป็นทะเบียนสมรสตัวจริง เธอชูมันขึ้นสูง กระดาษสีครีมสะท้อนแสงโคมระย้า จนทั้งห้องเห็นชัดเจน เสียงซุบซิบระเบิดขึ้นทันที เหมือนไฟลุกจากปลายไม้ขีด เจ้าบ่าวหน้าซีด เจ้าสาวหายใจติดขัด แขกหลายคนมองตากันอย่างไม่เชื่อสายตา ภรรยาหลวงก้าวช้าๆ แต่มั่นคง เข้าไปหยุดตรงหน้าเจ้าบ่าวและเจ้าสาว เธอวางทะเบียนสมรสลงบนฉากพื้นขาวตรงหน้าเขา เสียงกระดาษกระทบพื้นเบาๆ แต่กลับดังราวระฆังใหญ่ในใจทุกคน นี่คือสิ่งที่ฉันนำมาให้ เธอพูดเสียงเรียบ แต่แฝงความเจ็บลึก เธอเงยหน้า สบตาเจ้าบ่าวนิ่งๆ ขอให้มีความสุขกับชีวิตใหม่ ส่วนฉัน ขอยุติทุกอย่างไว้ที่นี่ ในวินาทีนั้น งานแต่งที่เคยหรูหรากลับกลายเป็นเวทีของความเงียบงัน เจ้าบ่าวพยายามเอื้อมมือไปหาเธอ แต่เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวอย่างชัดเจน ไม่ต้อง เธอพูดสั้นๆ น้ำเสียงเด็ดขาดจนเขาชะงัก จากนั้นภรรยาหลวงหมุนตัว เดินออกจากงานอย่างสง่างาม ชุดราตรีสีดำพลิ้วไหวตามแรงก้าว ราวกับเธอกำลังก้าวออกจากเงาของชีวิตเดิม แขกทั้งงานลุกขึ้นยืน บางคนมองด้วยความอึ้ง บางคนรู้สึกถึงความแข็งแรงในตัวเธอ บางคนถึงกับน้ำตาคลอ ขณะที่ประตูงานแต่งค่อยๆปิดลงหลังเธอ ความรู้สึกตึงเครียดในห้องก็ปะทุขึ้นในทันที ความสุขปลอมๆที่เคยถูกจัดวางไว้ ถูกกระชากออกจนหมดสิ้น และท้ายที่สุด ทุกคนในงานรู้ดีว่า วันนั้นไม่ใช่งานแต่งที่ผู้คนจะจดจำเพราะความงดงาม แต่เพราะหญิงคนหนึ่ง ที่กล้าเดินเข้ามาด้วยความจริง และเดินออกไปด้วยศักดิ์ศรี และนั่นคือจุดจบที่ตราตรึงกว่าเรื่องรักใดๆที่พวกเขาเคยเห็น